สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการสรุป Oppday ใน 5 นาที วันนี้พบกับหุ้นศักดิ์หรือบริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ 1 ปี 2021 ค่ะ บริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งอยู่ในกลุ่มธุรกิจการเงิน เงินทุนและหลักทรัพย์ ซึ่งบริษัทประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการให้สินเชื่อ โดยสามารถแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มธุรกิจดังนี้ ธุรกิจแรก ธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน หรือจำนำทะเบียนรถ ซึ่งคิดเป็น 82.4% ของรายได้ทั้งหมด ธุรกิจที่ 2 ธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลที่มิใช่สินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน คิดเป็น 2.8% ธุรกิจถัดไปคือธุรกิจสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ คิดเป็น 11.4% ของรายได้ และธุรกิจสุดท้าย ธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อ คิดเป็น 3.4% ของรายได้ค่ะ โครงสร้างลูกหนี้ณสิ้นไตรมาสที่ 1 ปี 2021 บริษัทมีพอร์ตสินเชื่อรวม 6,811 ล้านบาท โดยแบ่งออกเป็นสัดส่วนดังนี้ค่ะ 53% มาจากธุรกิจจำนำทะเบียนรถ ซึ่งมีดอกเบี้ยอยู่ระหว่าง 24-28% ถัดไป 30% มาจากธุรกิจจำนำทะเบียนรถเงื่อนไขเกษตรกร ดอกเบี้ยอยู่ระหว่าง 24-28% 11% มาจากธุรกิจนาโนไฟแนนซ์ ดอกเบี้ยอยู่ระหว่าง 33-36% อีก 3% มาจากธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อ ซึ่งดอกเบี้ยไม่อยู่ภายใต้การกำกับดูแล และ 3% สุดท้ายมาจากธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลที่มิใช่สินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน ดอกเบี้ยอยู่ระหว่าง 25-28% ค่ะ เราลองมาดูประเภทหลักประกันในพอร์ตสินเชื่อกันนะคะ ซึ่ง 85% ของพอร์ตสินเชื่อรวมเป็นสินเชื่อที่มีหลักประกัน โดยแบ่งออกเป็นดังนี้ รถกระบะ 40% จักรยานยนต์ 21% รถเกษตรกร 12% รถยนต์ส่วนบุคคล 9% และรถบรรทุก 3% ค่ะ และอีก 14% ที่เหลือเป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน ลองมาดูการเติบโตพอร์ตลูกหนี้ในไตรมาสที่ 1 ปี 2021 นะคะ มูลค่าพอร์ตรวม 6,811 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 5.8% year on year และ 6.3% Q on Q ค่ะ เปอร์เซ็นต์ NPL ลดลงเล็กน้อยจากไตรมาสก่อนหน้าจาก 2.2% เป็น 2.1% และในปัจจุบันบริษัทมีสาขารวมอยู่ที่ 650 สาขาค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 1 ปี 2021 ของบริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งนะคะ รายได้หลักของบริษัทมาจากสินเชื่อที่มีหลักประกัน ซึ่งคิดเป็น 86% ของรายได้รวม โดยรวมแล้วรายได้ลดลง 0.5% Q on Q และลดลง 5.5% Year on Year ค่ะ Net Profit Margin เพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่ 1 ปี 2020 ที่ 24.7% เป็น 29.9% ในส่วนคุณภาพลูกหนี้นะคะ 94% เป็นลูกหนี้ที่ค้างชำระไม่เกิน 1 เดือน 3% เป็นลูกหนี้ที่ค้างชำระมากกว่า 1-3 เดือน และอีก 2% เป็นลูกหนี้ที่ค้างชำระมากกว่า 3 เดือนค่ะ Net Interest Margin อยู่ที่ 20.9% ดอกเบี้ยรับเฉลี่ย 23.8% และดอกเบี้ยจ่ายที่ 3% เป้าหมายการเติบโตของบริษัทนะคะ ตั้งเป้าว่าพอร์ตสินเชื่อภายในปี 2021 จะเติบโตไปที่ 8,400 ล้านบาท และภายในปี 2023 ตั้งเป้าไว้ที่ 12,000 ล้านบาท สำหรับการขยายสาขา ผู้บริหารตั้งเป้าว่าจะขยายเพิ่มขึ้นปีละ 200 สาขา โดยภายในไตรมาสที่ 1 ปีนี้สามารถเปิดได้ครบ 200 สาขาแล้วค่ะ ธุรกิจใหม่จะเป็นธุรกิจนายหน้าประกันภัย รวมทั้งบริษัทมีโครงการพัฒนาระบบ IT เพื่อยกระดับการให้บริการสินเชื่อ เช่น การใช้แอปพลิเคชันเพื่อรับชำระเงิน จ่ายเงิน และการนำข้อมูลและพฤติกรรมของลูกค้ามาวิเคราะห์เป็นต้นค่ะ สุดท้ายในช่วงถามตอบ ผู้บริหารก็ได้พูดถึงแผนการเติบโตของธุรกิจสินเชื่อจะเพิ่มขึ้นประมาณ 2,000 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 30% ในส่วนของธุรกิจเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่ คาดว่าจะโตไม่ต่ำกว่า 10,000 สัญญา และมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ระหว่าง 24-25% ต่อปี ในส่วนของธุรกิจนายหน้าประกันภัย จะมีการขายกรมธรรม์ที่ 50-60% ของพอร์ตที่มีอยู่ บริษัทลดต้นทุนทางการเงินด้วยการนำเงินที่ได้ตอน IPO ไปชำระหนี้ค่ะ สำหรับธุรกิจ Nano Finance บริษัทจะปล่อยให้เฉพาะลูกค้าที่มีประวัติดีเท่านั้น และสุดท้ายเป็นเหตุการณ์ที่คู่แข่งมีการลดอัตราดอกเบี้ย แต่บริษัทก็ยังมองว่ามีความสามารถในการแข่งขันอยู่ สรุปนะคะ ในไตรมาสที่ 1 ปี 2021 บริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งมีพอร์ตสินเชื่อและ Net Profit มากขึ้น ถึงแม้ว่ารายได้จะลดลงเล็กน้อย มีการขยายสาขาได้ครบตามเป้าที่ตั้งไว้ทั้งปีภายในไตรมาสที่ 1 ทั้งนี้ยังต้องติดตามผลของการขยายสาขาและธุรกิจนายหน้าประกันภัยที่กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปประเด็นสำคัญในไตรมาสที่ 1 ปี 2021 ของบริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่ง จำกัดมหาชนให้ฟังกันแบบสั้นๆ ถ้าท่านใดสนใจสามารถนำข้อมูลไปทำการบ้านต่อเพิ่มเติมได้นะคะ และสุดท้ายช่องเราก็มีคอร์สออนไลน์ก่อนลงทุนหุ้นแนว VI สำหรับมือใหม่ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE @mrstock ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ